พบกันอีกแล้วนะคะจากครัวติดโบ by ครูแดง วันนี้ครูแดงจะนำเสนอเมนูใหม่นะคะ คือ มะม่วง3รส ที่เราทำอยู่นะคะเป็นเหมือนกับมะขามแก้ว หรือมะขาม3รสนะคะ เป็นเมนูที่น่าสนใจ เราจะทำภายใน2ชั่วโมงเสร็จเลยนะคะ เราก็ใช้มะม่วงสุกและมะม่วงดิบ หรือมะม่วงที่ออกเปรี้ยวหน่อย นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพียงครึ่งกิโล เกลือนิดหน่อยนะคะ ส่วนที่จะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยคือ แบะแซนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ เราปอกมะม่วงแล้วเนี่ย2กิโล ทำน้อยๆก่อนนะคะ2กิโลแล้วเราก็เอาไปปั่น ปั่นไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปกวนทีเดียว การกวนเนี่ยใช้กระทะจะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหม้อเนี่ยมันจะติดเหลี่ยมทำให้เกิดการไหม้ กวนนี่ต้องใช้ ยาวๆนะคะ ใช้ พายไม้พายยาวๆเขาจะกระเด็น มีส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมาคือ น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อว่าใส่ตอนท้าย ไปใส่ตอนท้าย อันนี้เรากวนไปก่อน น้ำตาลก็ยังไม่ใส่ เพื่อว่าให้เขางวดจริงๆ เนี่ยครูแดงก็เปลี่ยนสถานที่จากในครัวมันกระเด็นก็ไป อยู่ในสวนนะคะ ก็ไปกวนในสวน พอเขางวดได้ ไปพอได้แล้วล่ะนะ แบบตามในสีนี้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลไป อย่าใส่น้ำตาลไปก่อน น้ำมันจะเยอะแล้วเราก็กวนนาน พอใส่น้ำตาลไปแล้วเขาก็จะอีกพักหนึ่งนะคะ ถึงจะใส่เบเซ อันนี้คือเบเซนะคะ ถ้าไม่ใส่เบเซเนี่ยเขาจะไม่ เหนียวให้ จะปั้นไม่ได้ นะเนื้อมันก็จะแย่ๆไปนี่ใส่เบเซ เบเซนี่ซื้อได้ตาม ตลาดที่ขายของชำนะคะ พวกแป้งพวกอะไรเกี่ยวกับทำขนม ไปบอกเขาว่าแบะแซ ใส่แบะแซไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ ตอนนี้พอจะได้แล้วใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง แทนกะทินะคะ ปกติเนี่ยเขาก็ใส่กะทิกัน แต่ว่ากะทิแพงมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุน เราไม่ใส่เลยเรารสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนกับอะไรนะกล้วยกวนทุเรียนกวนเหมือนกันเลยรสสัมผัสเหมือนกันแต่รสชาติก็คนละอย่างเนาะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เตรียม น้ำตาล พริกป่นแล้วก็เกลือ นะคะ ใส่เกลือไปด้วย แล้วก็เคล้าเดี๋ยวเราจะปั้นละ ต้องปล่อยไว้ให้เย็นหน่อยนะคะ ถ้าปั้นเนี่ย ปล่อยให้เย็นเลยถึงจะปั้นได้ดี เนี่ยอันนี้มันก็จะติดนิดนึงครูแดงปั้นเลยนะคะ ปั้นเลยก็จะติดนิดนึง แต่ถ้าเราใช้ช้อนก็ได้ถ้าเราจะทำเลยนะคะ ที่แบบยังร้อนหน่อยใช้ช้อน2อันแต่ว่าพอครูแดงทิ้งเขาไว้ให้เย็นเนี่ย เขาสามารถใช้มือปั้นได้เลย ก็จะได้เลยอันนี้ใช้ช้อน2อันก็ปั้นได้ นะถ้ารีบร้อนก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ ถ้าเขาเย็นแล้วเขาก็จะพอดี สามารถจะไปห่อกระดาษแก้วหรือจะห่อแบบทุเรียนกวนได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูใหม่ที่ ครูแดงนำเสนอนะคะไปลองทำกันดูเห็นไหมคะมันเป็นเม็ดๆรสชาติก็หวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆนะคะเป็น3รสเหมือนมะขาม แต่เขาไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนมะขามนะคะถ้าใครอยากให้จี๊ดจ๊าดเหมือนมะขามก็ใส่น้ำมะขามลงไปได้ลองปรับสูตรดูใส่ความเปรี้ยวลงไปมันก็จะเปรี้ยวแบบจี๊ดจ๊าด อันนี้ก็จะเปรี้ยวนวลๆแบบ มะม่วงนะคะ ก็ไม่เปรี้ยวมาก ก็ไปลองดูอันนี้เป็นพื้นฐานของสูตรนะคะ ว่า ใส่อันนี้เท่านี้ใส่เท่านี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ที่สำคัญคือแบเซ แบเซใส่แล้วทำให้ข้าวเหนียวแล้วก็สามารถที่ จับเป็นก้อนได้อันนี้คือเย็นแล้วนะคะเนี่ย เราสามารถที่จะจับแล้วก็เป็นแบบนี้ได้เลย ใส่น้ำตาลแล้วกลิ้งกลิ้งเนี่ยเขาก็จะมีน้ำตาลติด สวยเลยนะคะใส่ถุงใส่ กล่องใส่อะไรนี่ลองดูในมือครูแดงนะคะเนี่ยเขาสามารถปั้นได้เหมือนกับกล้วยกวนทุเรียนกวน อะไรแบบนี้นะคะมีความเป็นมันวาว จากน้ำมันนิดหน่อยนะคะ สวยเลยนะคะ ทดลองทำกันนะคะ มะม่วง3รสจากครัวติดโบ by ครูแดง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามครูแดงนะคะ สวัสดีค่ะ